งวดแรกให้ศูนย์เก้าออกศูนย์เก้าเด้อจ้างวดที่สองให้หาสองออกหาสองงวดที่สามให้ศูนย์หกออกศูนย์หกงวดนี้ให้วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์เน้นเน้นๆคือศูนย์หากับหาหกเด้อจ้า
สวัสดีครับ
แม่นะครับก็หลาย ๆ คนรอคอย
อืมสายลับเจ๊แพร
เจ๊แพรสายทางไกล
เออสายลับทางไกลเจ๊แพร
สายลับทางไกลเจ๊แพรนะ ก่อนที่จะปล่อยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยผมอยากถามความเป็นไปเป็นมาหน่อย
สถิติ
สถิติ
ที่ผ่านมา
ส สถิติ ไอ้งวดงวดแรกนั่นที่ให้มานั่นคือ วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ออกศูนย์เก้า
ครับ
ครับ
งวดที่สองห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ออกหาสอง
อืม
งวดที่สามที่ผ่านมาประหันวิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ออกศูนย์หกให้ศูนย์หก
ครับ
งวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็สิออกตัวใดล่ะครับ
อ่ะวิ่ง
กสิออกอยู่ในนี่ละจ้า
อยู่ในหานี่นะ
ในหางละจ้า
อ๋ออยู่ในหานี่ละ
อ่าเมื่อนี้พี่น้องรอคอยกันทั่วประเทศที่เนาะ
เฉพาะเลขวิ่งนี่
รอคอสายลับทางไกลเจ๊แพรเนี่ย
เฉพาะเลขวิ่งนี่เข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดจ้า
ปีจักปีไม่เคยผ่านจักปี
อืม
สิพลาดอยู่เที
หนึ่งไหม
นะ
ยสองเทีย
อื
อืมปีหนึ่งที่พลาดประมาณงวดสองงวด
ม
จ้าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิงวดใด
ปีหนึ่งมันจะมียี่สิบสี่งวด
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่งวด
งวดเออ
จ้า
อ่า
จะพลาดประมาณงวดหนึ่งหรือสองงวด
นี่ตามจนเจอแล้วนะครับ ผมตามมาจากสุรินทร์นะ
อืม
อืม
งวดนี้ได้ตามแล้วได้ตามอุตส่าห์มานอนรอตั้งแต่เมื่อคืน
เพิ่งเจอ ตามแล้ว นอนรอครับ ผมนอนรอแล้วเนี่ย
นอนรอกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับว่า เอ๊ะ
ดิ่งจากดิ่งจากสุรินทร์
แต่เจ๊เพบอกว่าช่วงนี้ไปไหนมาไหนต้องปิดหน้าปิดตาใส่เรา
เขาถามตลอด
ไปใส่เขาถามตลอด
FC เยอะ FC เยอะ
มีแต่คนถาม FC หลายเลยเนาะ
จ้า
โอ้เอา
อิสราเอลก็โทรมาถาม
อืม
อิสราเอลก็โทรมาถาม
อิสราเอล
จ้า
ป้
มันคนละรับกัน
เขา
า
เนาะ
เขาถือทุกงวดคือกันเขาเขาว่าติดตาม
อ่า
เขา
อ้าว
อืม
ถือน้ำจีแพ้นี่
จ้า
ครับ
อืม
เขาบอกว่าให้ส่งให้โดยตรงเพราะว่าเขา เขาลบตะลูกระเบิดกับลูกปืน
บ่มีเวลาได้เบิ่ง
ไม่ได้เบิ่ง
อื
มื้อเช้านี้ก็เฟซมาหา
ม
ส่วนมากเขาจะมีโชคสองตัวหรือสามตัวครับ
สองตัวจ้า
สองตัว
สุด
ลางเที่ยมันก็เข้าสามตัวมันก็ถือโตด
ครับ
อืมครับ
อืมถือโตด แต่ตรงเนี่ยพันธพอเลยแต่ว่างวดนี้อาจจะตรง
ตรงยัง ครับ
อาจจะตรงบ่
แต่โต๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โต๊ดมีอยู่เนาะ
จ้า
ของของใจอยู่อันหนึงว่าหั่นได้ยินว่าอิสราเอลนี่แม่นนั่นสายลับอิสราเอลบ่
บ่จ้า
คนละคน
คนละคนจ้า
โอ้โห
คนละ
อันนี้
คือแร
คน
คนละคนจ้า
อันนี้เพิ่นเป็น FC เนาะ
คล้ายๆว่าแรงงานที่เขาทำที่นู่น
อ๋อแต่ว่าเป็นอยู่อิสราเอล
เขาไปทำงานที่นั่น
บ่ได้เกี่ยวกับเลข
ใช่ครับ
คนไทยไปทำงานที่นู่นเยอะ
อิสราเอลเด้อพี่น้อง
เขาเขาติดตามมา
อืม
เขาถึกมานำสองงวดแล้ว
อืม
อื
เขาว่าถือสุงวดเลยพี่ พี่ส่งให้ในเด้อเขาบอกว่า
ครับ
อ๋อเพิ่นอยู่ในกลุ่มไลน์บ่
ซี่
อ่า
จ้า
อ๋อเพิ่นทักมาทางไลน์เนาะ
เห็น เห็นออกคลิปแรก
จ้า
ๆ เลยเจ๊แพรมั่นใจที่ห้า
อืม
ก่อนหน้านั้นเจ๊
นะ
ไอ้เลขไอ้งวดแรกไอ้
เจ๊แพรปล่อย
ไม่ไม่
เก้าเก้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกศูนย์เก้า
อืม
ครับ
งวดที่สองห้าล้านเปอร์เซ็นต์มันออกห้าสอง
ครับ
อืม
งวดที่สามศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันออกศูนย์หกงวดนี้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะออก
ยัง
นี่
ห้า
จะมียังจะมีห้าอีกวะ
นี่แหละเห็นเห็นเห็นได้ว่าห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่แหละไอ้ห้าล้านเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรนี่อยาก
เออ
ก่อนหน้านั้น
รู้แล้วเนี่ย
เลขวิ่งไง
มีตัวไหนบ้าง
เลขวิ่งค่ะวิ่งเลขวิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อื้อหือ
วิ่งไม่เคยพลาด
ห้า ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า
หมายถึงว่าถ้าให้วิ่งตัวไหนก็จะล้านเปอร์เซ็นต์ไง
เดี๋ยว เออ
อย่างให้ห้าวิ่งห้าก็คือห้าเนี่ย
มันก็บ่ฮู้ว่าสิบนลางเด้อจ้าเพราะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็นั่นแหละ
ว่าเพิ่นต้อง
เออ
ต้องต้องจับ
นั่นเอา
ถ้าให้วิ่งศูนย์ก็
ต้องจับดูว่าเจ๊เพยิ้มมันไหนไงห้าห้าศูนย์ไหม
บ่แน่จ้าบ่แน่จ้า
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แหละรู้ วันนี้ปล่อย
เป็นเป็นเป็นเลข
เออ
คำนวณหรือเลขอะไรครับที่ได้มา
เขาให้มาค่ะ
โอ
เขาให้มา
ก็
้
เลย
ไม่รู้ว่าเขาคำนวณหรือยังไง
เขาฝากรับมาจากทางไกล
ทางไกลทางค่ะค่ะ
ให้เป็นเจ๊แพรนี่เป็นสายบุญ
จ้าสายบุญเพิ่นบอกว่าให้
เพื่อแบะแอะให้ FC
ไปบอก FC ถือเบิดเลย
ครับ
อ้าวบอกมาจะเขียนแล้ว
อ่าเขียนเขียนอ่าอ่าอ่า
เลขหลัก เลขหลักนี่คลิปออกไปแล้ว
ใช่
กับเลขวิ่งนี่ออกไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูจับคู่
จ้า
เลขหลักมีตัวใดบ้าง
จะจับคู่ให้
เลขหลักมี
อ่าเลขเลขหลักเนี่ยมีศูนย์กับหก
มี
ศูนย์กับหก
อ๋อเลขหลักมีศูนย์กับหก
จ้า
ปั
เอามาจับ
ด
จะเอามาจับกับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแอดประวัติเริ่มจับจุดได้แล้ว
จะเอามาจับกับห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่า
เออ ก็เอามาห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ไง
เอาซ้ำนั่นก็พอแล้วปะ
แค่นั้น
เอาจับคู่ให้เจ๊แพรบอก
ว่า
วิ่งนี่ห้างวดนี่
FC
วิ่งห้าล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
อ่าห้ามาอีกเด้อพี่น้องงวดนี้
ครับ
อ้าวสามตัว
มันจะมี
สามตัว
สามตัวมี
ขอสามตัว
ช้าๆนะครับ
ห้าหกสอง
ซาซาครับ
อ่าห้าหกสอง
จดจด
เอาห้าหก
ช้าๆเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
สอง
เขียน
นะครับ
นึกว่า
นะครับ
FC เด้
ห้าหก
อ่า
อ
อ่ะ
FC เขียนไปพร้อม
ศูนย์
โตโตร้องมาเด้อค่ะเก้าศูนย์สาม
กัน โอ้
เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
หาล้านเปอร์เซ็นต์มันสิมีอยู่สี่ตัวจ้ะ
จดจดด้วยนะครับ จดด้วย
อืม
ห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
ช้าๆครับช้าๆ เดี๋ยว FC ฟังไม่ทัน
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งอันห้าล้านเปอร์เซ็นต์มิมิมิตัวเลยนะ
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์มีห้าศูนย์ห้าสามห้าห้าห้าหก
เฉพาะ
เฉพาะห้า
เฉพาะห้า
เฉพาะห้านะ
เด่นที่ห้า
เฉพาะหลักห้า
คือคือเอามาจับ
ให้เน้นห้าหก
อ่า
อืมห้าหกตัวเน้นเน้นเม็ดเดียวอ่าวงกลม
อ่า
อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์มีอยู่สามตัวนะจ๊ะ
สี
ครับอ่า
อ๋อ
คราวนี้ชุด
เลขหลักนี่เนาะ
จ้า
ศูนย์
มันมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้า
เอาอีกรอบหนึ่งครับ
ครับ
เน้นไอ ศูนย์มาก็คือศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เก้าเด้อจ้า
อืม
อืม
แล้วชุดสามตัวหลักศูนย์นะครับ
เอ้า อันนี้ อันนี้มันคือมีหาศูนย์แล้วคือมีศูนย์หาอีก
เอามันกับมันมันมันคนละมามาคนละหลักไหมพี่
คนละศูนย์คนละหลักไง อ้าวก็ไม่เข้าใจบอก
อ๋อคนละหลัก
นี่หลักหลัก
จ้า
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ห้าเปอร์เซ็นต์กับหลักศูนย์ยังไง
อ๋อเอาเอาเขียนไปเบิดนี่แล้วเนาะ
จ้า ให้เพิ่น
ศูนย์นี่เน้นตัวไหนครับศูนย์นี่หลักศูนย์
ศูนย์นี่เน้นเน้นคือศูนย์หาเด้อจ้า
ศูนย์ห้า
เน้นที่สุดศูนย์ห้า
อ๋อ
จ้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววงกลมสีแดงแดง
ครับ
วงกลมสีแดงแดง
ขีดก็ได้
วงกลมเลย
วงเลยแหละ มันจะได้ชัดเจน
หลักศูนย์เน้นที่ศูนย์ห้า
อ่า
จ้า
ครับ
หลักห้าเน้นที่ห้าหก
จ้า
อ่ะท่านผู้ชมก็รอคอยกันนานแล้ว
อ่ะเขียนแล้วเรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวพี่น้องที่รอเบิ่งด่วนผู้ใดเขียนไปพร้อมกันบ่หันก็ได้แล้วตัวเลขอันนี้เขียนอย่างเร็วคือกันเด้อพี่น้อง
อ่าโชว์เลยครับ
เขียน กากระดาษบ่ถึกไอ้ตัวตัวเน้นเพิ่นเลยตกขอบไปหน่อยนึงเด้อห้าหก
อืม โอเค อ้าว
ตกขอบไปนิด
สแค
นี่เด้
นึงนะครับ
ปสแคป
อจ้า
ห้าหก
อืม
เบิ่งเอาเด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อ เป็นแค่แนวทาง
ครับ
อ่ะ
ผิดถือก็จะบ้ากันเด้อ
ถือว่าถือกะว่าจะว่ากัน
ครับ บอกเป็นแนวทาง
งวดหน้าก็สิให้คือเก่า
หืม
เออ
งวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่างวดนี้สิถืออีก FC สิถือหลายอยู่
โอ้
อืม
วันนี้ว่าเอทีจะถึงไร
ตัวเน้นๆเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดว่าหลายตัวก็เอา
อืม
ที่เพิ่นเน้นๆให้เนาะก็คือห้าหกกับศูนย์ห้า
ครับ อืม
ส่วนสามตัวนี่ก็มีอยู่สองหางห้าหกสองแล้วก็เก้าศูนย์สามแต่วิ่งนี่มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ห้าล้านเปอร์เซ็นต์
บนรางเด้อจ้าจะว่าจะบนจะว่าเป็นราง
หยิบจ้ะ
บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแตะบน
อืม
อืม
ให้เอาบนรางนำเด้อจ้า
ตัววิ่งนี่เนาะ
อืม
จ้า
ครับ
เพิ่นเพิ่นติดตามเพิ่นเพิ่นซื้อแตะบนบัดนี้มันออกราง
สรุป ไล่มาเลยรับรับตั้ง
ครับ
ก็เลยอยากให้ซื้อบนราง
อะไร
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อะก็สรุปของเจ๊แพรนะครับ วันที่หนึ่งนะครับอ่ากรกฎาคม
จ้า
2568 นะครับ หลัก
ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกหลักนี่ตั้งให้ทั้งศูนย์กับหกตั้งแต่แรกแล้วนะ
อืม
ครับ
แล้วก็บอกว่า
อืม
5 ล้านเปอร์เซ็นต์ทำไมต้องถามกันนักหนา
อืม
5 กับศูนย์เขาก็ให้แล้ว 5 กับ
อืม
0 5 กับ 6เขาก็ให้แล้วอยู่ในนั้นเอง
อืม
อืม
นะทีนี้มาจับคู่นะครับก็จะมี 3 ตัว 5 6 2 5 6 2 ตัวเด่นๆนะตัวแดงๆ เด่นๆเลยนะ5 6 2 แล้วก็ 903 903 เนาะนะครับ 5 ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยบ่ต้องฟังหลาย
จ้า
อืม
50 53 55 56 นะครับอ่านะครับ แล้วก็0เนี่ยจับได้ 03 05 และก็ 09 เนาะนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊แพรนะครับที่มาแบ่งปันนะครับให้กับ FC ที่ติดตาม ตอนนี้รู้สึกว่าติดตามกันเยอะ FC เจ๊
อืม
รอรอกันเยอะ
แพรบอกว่า อย่าเพิ่งไม่ไม่ต้องโทรแล้วรอรอรอดูคลิปอย่างเดียวรอดู
อืม อืม
อ่า
คลิปอย่างเดียวเนาะโทรมาก็ไม่ได้เลข <laughs> ได้แต่ห้าล้าน
อวยพรกันตาม
บัด
เปอร์เซ็นต์คือ
นัด
ให้ FC ถือหลายๆเด้อจ้าเด้
เก่า
อ่าอวยพรให้
อ
ครับ
FC จักหน่อย
อ่า อวยพรแน่งวดนี้
เออ
ให้ถือคือเก่าละจ้างวดหน้าก็สิให้อีกคือเก่า
อ่า อ่า
กดติดตามนะครับ เจ๊แพรรับทางไกล
อ่ะ กดติดตามเจ๊แพรนะครับ รับทางไกลนะครับ ขอบคุณเจ๊แพรมากเลยคร
ครับ ขอับคุณ
สวัสดี
ครับ
บสวัสดีคร
ค่
ครับสวัสดีค
ขอบคุณครับขอั
ะ
ร
บ
บคุณครับ สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครัับ
บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม